พระคาถาเสกน้ำล้างหน้าใช้เน้นทางด้านมหาอำนาจ พระคาถานี้เป็นพระคาถาของหลวงพ่อปานวัดบางนมโค มีบทสวดดังต่อไปนี้ครับ
ก่อนสวดตั้งนะโมสามจบก่อนแล้วตามด้วย เอวังราชสีโหมหานาทังสีหนาทกัง อิทธิฤทธิพระพุทธังรักษาสารพัดศัตรูอปราชยัง อิทธิฤทธิพระธัมมังรักษาสารพัดศัตรูอปราชยัง อิทธิฤทธิพระสังฆังรักษาสารพัดศัตรูอปราชยัง
พระคาถานี้คนโบราณเขาเชื่อกันว่าตื่นมาตอนเช้าเสกน้ำล้างหน้าทุกวัน คือสวดพระคาถาแล้วเป่าลงน้ำในขันที่เติมน้ำเอาไว้แล้ว หรือจะใช้แก้วน้ำก็ได้ เน้นให้มีอำนาจเป็นที่ยำเกรงทั้งปวง พอเราสวดตอนเช้าเอาน้ำที่เราสวดเนี่ยมาล้างหน้าทำความสะอาด แบบนี้ไปไหนมาไหนคนก็จะเกรงใจเรานั่นเองครับ แต่บางตำราก็กล่าวเอาไว้ว่าก่อนจะทำพิธีเสกน้ำล้างหน้าในช่วงเช้าเนี่ยเราควรจะสมาทานศีลห้าก่อน จะทำให้อำนาจและบารมีในตัวเราบังเกิดได้อย่างรวดเร็ว ศัตรูที่คิดร้ายกับเราก็จะแพ้ภัยตัวเอง สำหรับท่านที่ชอบสวดมนต์แล้วก็ชอบพระคาถาต่างๆ ยังไงก็ฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดในโอกาสถัดไปสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ